โอเคครับนักเรียนนะครับ เดี๋ยวเรามาทบทวนข้อสอบนะครับในเรื่องการแทรกสอดของเสียงนะครับ หรือ interference of sound กันสักเล็กน้อยนะครับเนาะแน่นอนนะครับการแทรกสอดของเสียงก็เหมือนกับการแทรกสอดของคลื่นทั่วไปก็คือ มันเกิดจากการที่แหล่งกำเนิดคลื่นเสียงอาพันธ์นะครับอาพันธ์ก็หมายถึงว่าเสียงสองแหล่งที่เหมือนกันทุกประการนะครับซึ่งโดยส่วนมากเนี่ยเราก็มักจะแทนด้วยสัญลักษณ์ตัว S นะครับ S1 ก็คือ source 1 S2 ก็คือ source 2นะครับซึ่งหมายถึงอาจจะเป็นลำโพงก็ได้นะครับเนาะอาจจะเป็นแหล่งกำเนิดเสียงอะไรก็ได้ 2 แหล่งที่มีความถี่นะครับมีความถี่ f มี lambda เหมือนกันเป๊ะนะครับเนาะมีเฟสตรงกันนะครับโอเค ทีนี้เวลาคลื่นมาเจอกันเนี่ยนะครับมันก็จะเกิดการรวมกัน 2 แบบก็คือแบบเสริมกันเรียกว่าแนวปฏิบัติก็จะเกิดเสียงดังมากกว่าปกตินะครับในขณะที่ถ้าคลื่นหักล้างกัน ก็จะเกิดแนวบับนะครับ ซึ่งก็จะเป็นจุดที่มีเสียงเบากว่าปกตินะครับ แน่นอนนะครับ ถ้าเป็นแหล่งกำเนิดคลื่นอาพันธ์นะครับ ก็ตรงกลางก็จะเป็นแนวปฏิบัติเริ่มต้นคือ A0 เนาะแล้วก็จะมีแนว A1 A2 อยู่ทั้ง 2 ฝั่ง ทั้งฝั่งขวาแล้วก็ฝั่งซ้ายนะครับ ซึ่งจะมีกี่ปฏิบัติก็ได้นะครับเนาะและก็จะมีแนวบับนะครับที่เกิดขึ้นช้ากว่าแนวปฏิบัติอยู่ครึ่งแนวนะครับ A1 ไปข้างหน้าแล้วแต่ว่า N1 หรือบับ1นะก็จะช้ากว่าไปครึ่งแนวนะครับ N1 N2 N1 N2 ทั้ง 2 ฝั่งเช่นกันนะครับ ทีนี้สูตรที่ใช้จะเหมือนกับคลื่นน้ำเลยนะครับเด็กๆเนาะก็คือสูตรแรกก็จะเป็น path diff นะครับสมมุติว่าอ่านนิดหนึ่งเลยกันเนาะสมมติครูสนใจจุดสักจุดหนึ่งบนแนวการแทรกสอดครูเลือก A1 แล้วกันนะครับเนาะแล้วตรงนี้เป็นแหล่งกำเนิดคลื่นฝั่งซ้ายและขวาเรียกว่า S1 และ S2 มีระยะห่างระหว่างแหล่งกำเนิดทั้งสองนั้นเรียกว่าตัว D นะครับ จริงๆ S1 S2 ก็มักจะเป็นลำโพง 2 ตัวนะครับเนาะสมมติว่าเราสนใจจุดจุดหนึ่งจุดก็คือ point เรียกว่าจุด P แล้วกันนะครับ เราวัดระยะจากลำโพงตัวที่1นะครับไป point กับลำโพงตัวที่ 2 ไป point เราก็จะได้เส้นตรง 2 เส้นใช่ไหมครับเปลี่ยนสีแล้วกันเป็นสีเขียวแล้วกันนะครับเนาะแน่นอนนะครับ การเรียกเส้นตรงนี้ก็เป็นคณิตศาสตร์ธรรมดาเลยนะครับ เส้นตรงนี้วัดจาก S1 ไป P นะครับ ก็จะมีชื่อเรียกว่าเส้นตรงอะไรครับนักเรียน S1P เนาะเส้นนี้ก็คือ S1P นะครับ และเส้นสีเขียวเส้นนี้วัดจาก S2 ไป point นะครับเนาะก็เรียกว่าเส้นตรงอะไรครับนักเรียน S2P นะครับ ในการทดลองของโทมัสยังนะครับเขาเลือกที่จะเอา path นะครับหรือว่าเส้นตรง 2 เส้นนี้มาลบกันนะครับเนาะ ผลลบก็คือผลต่างนะครับเรียกว่า difference นะครับ ก็เลยเรียกสูตรนี้ว่า path diff นะครับ ซึ่งก็คือเอาอะไรครับนักเรียน S1P นะครับ S1P ลบ S2P นะครับ โทมัสยังค้นพบว่าเมื่อจับ 2 เส้นนั้นมาลบกันนะครับ เกิดความมหัศจรรย์ก็คือว่า มันจะเท่ากับจำนวนเท่าของความยาวคลื่น หรือ n lambda เป๊ะนะครับถ้าเกิดสมมติว่าเรามาสนใจแถบนี้ n ก็จะเป็น1นะครับเนาะสนใจจุดไหนก็แล้วแต่ในเนี้ย n ก็จะเป็น2นะครับ และสูตรนี้ก็ถูกพิสูจน์ต่อเนื่องไปตามหลักของตรีโกณมิตินะครับเนาะนะครับสามลงสามเหลี่ยมอะไรเยอะแยะนะครับเนาะในห้องเรียนมาแล้วนะครับเนาะก็ก่อให้เกิดอีกสูตรหนึ่งก็คือ d sin theta เท่ากับ n lambda นะครับ สูตรนี้ใช้สำหรับจุดที่มีเสียงดังนะครับเนาะซึ่งเราจะเรียกว่าจุดหรือแนวปฏิบัติหรือ antinode โอเคนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราไปสนใจจุดบับหรือว่าจุดที่มีเสียงเบานะครับ สูตรจะคล้ายเดิมมากนะครับเนาะแต่ว่าจะมีความแตกต่างกันเล็กน้อย คือยังไงเอ่ยนักเรียน S1P ลบ S2P มันจะไม่เท่ากับ n lambda นะครับ มันจะเป็น n ลบ1ส่วน2 lambda ข้างล่างก็เช่นกันนะครับ มันก็จะได้ d sin theta เท่ากับ n ลบ1ส่วน2 lambda การอธิบายง่ายว่าทำไมต้องลบ1 2 lambda นะครับ เนื่องจากตะกี้ครูพูดไว้ว่า n นี่ก็คือลำดับการแทรกสอด เราจะเห็นว่านะครับ ไม่ว่าจะสนใจฝั่งขวาหรือฝั่งซ้ายนะครับ แนวบับเนี่ยหรือแนวหักล้างเนี่ย มันจะอยู่ในตำแหน่งที่นะครับ น้อยกว่าหรือช้ากว่าแนวปฏิบัติอยู่ครึ่งแนว เห็นไหมครับ A1 เนี่ยนะครับ มีตำแหน่งอยู่ตรงนี้นะครับเนาะไปละนะครับ แต่บับ1เนี่ยมีตำแหน่งที่ย้อนหลังไปอยู่ครึ่งแนวนะครับ ก็เลยลบ1ส่วน2นะครับ A2 อยู่ตรงนี้ N2 ก็อยู่ในตำแหน่งที่ถอยหลังไปครึ่งแนวใช่ไหมครับ ก็เลยต้องลบ1ส่วน2ประมาณนี้นะครับคร่าวๆคร่าวๆทำโจทย์เลยดีกว่านะครับข้อ 18 นะครับ S1 และ S2 เป็นลำโพง 2 ตัวนะครับ วางห่างกัน 3 เมตรนะครับ ครูเรียกลำโพง 2 ตัวว่า S1 และ S2 นะครับ ซึ่งมาจากคำว่า source นะครับเนาะ source วาดง่ายๆลำโพงเป็นจุดเลยนะครับระยะห่างระหว่างลำโพงก็คือตัว d ตัว d นะครับ d เท่ากับ 3 เมตร วางในที่โล่งนะครับ ถ้าไม่โล่งมันจะเกิดการสะท้อนนะ Q เป็นผู้ฟังที่ห่างจาก S1 และ S1 5 เมตร แล้วก็ห่างจาก S2 4 เมตร โอเคนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ลำโพง 2 ตัวนี้ถ้าไม่บอกเป็นอื่นก็ถือว่าเป็นแหล่งกำเนิดเสียง R1000 นะครับ ที่ทำให้แนวตรงกลางนั้นเป็นแนว ปฏิบัติเริ่มต้นคือ A0 นะครับเนาะโจทย์ไม่ได้บอกว่า Q เนี่ยเป็นผู้ฟังอยู่เยื้องขวาเยื้องซ้ายนะครับเนาะครูให้เยื้องขวาแล้วกันนะครับเนาะก็ไม่ได้เลยนะครับเขาบังคับมาแล้วว่า ห่างจาก S1 มากกว่านะครับเนาะ นั้นเขาต้องเยื้องขวาเท่านั้นนะครับเนาะ โอเคนะครับและจุดที่ Q อยู่นั้น Q เป็นผู้ฟังนะครับโจทย์บอก Q ครูบอกไม่เอาครูจะเปลี่ยนเป็น P ก็ไม่ได้ซีเรียสนะครับ ครูเปลี่ยนจาก Q เป็น P ตัวแปรแปรเปลี่ยนได้เพราะมันจะได้ไม่งงว่า มันเป็น S1P นะครับ นะวัดจากลำโพงไปจุดที่ Q อยู่นะครับ ก็เรียกว่าเส้นตรง S1P เนาะเป็น 5 เมตร นะครับแล้วก็วัดไปลำโพงตัวที่2นะครับก็เรียกว่า S2P เท่าไหร่ครับนักเรียน เป็น 4 เมตร เขาบอกเส้นตรง 2 เส้นนี้เรียกว่า path นะครับ เราก็จะเอาความยาว 2 เส้นนี้มาหาผลต่าง คือ difference นะครับจึงเรียกสูตรนี้ว่า path diff นะครับลืมอ่านคำถามคำถามบอกว่า ความถี่ต่ำสุดนะครับมีค่าเท่าใดนะครับแน่นอนความถี่คือ frequency นะครับ ตัว f แต่ keyword คือคำว่าต่ำสุด เมื่อฟิสิกส์ใช้คำว่าต่ำสุดสูงสุดแสดงว่ามันมี synonym นะครับมีความหมายแฝงบางอย่างเดี๋ยวค่อยวิเคราะห์กันนะครับ มันหาตัว f แล้วกัน หาความถี่ต่ำสุดที่เสียงมันหักล้างกันหักล้างอีกแล้วนะครับการหักล้างก็จะเกิดแนว n หรือว่าแนวบับใช่ไหมครับหรือว่าแนวบับ ก็คือจุดที่มันเสียงเบานั่นเอง นะครับ ถ้าอัตราเร็วเสียงวันนั้นเป็น 340 เมตรต่อวินาทีบอกความเร็วเสียงมานะครับ ก็แน่นอนนะครับจากสิ่งที่โจทย์บอกวันนี้เราก็ต้องใช้ สูตร path diff นะครับก็คือเอาความยาว 2 เส้นจากแหล่งกำเนิดไปที่ผู้ฟังยืนอยู่นะครับคือ 5 และ 4 เมตรมาลบกันนะครับ S1P ลบ S2P นะครับเท่ากับ n ลบ1ส่วน2 lambda เพราะอะไรครับเพราะเราสนใจจุดหักล้างนะครับต้องเป็น n ลบเศษ1ส่วน2 lambda นะครับเกิดปัญหาก็คือเจ้า lambda ในโจทย์ไม่ได้บอก ใช่ไหมครับเนาะแต่เขาดันบอก v มานะครับเนาะแล้วก็หา f ด้วยบอก v หา f ดังนั้นเราเปลี่ยนนะครับ lambda เป็น v กับ f ได้ไหมคำตอบคือ ก็ต้องได้นะสินะครับจากที่เราเรียนมายังไงครับนักเรียน v เท่ากับ f คูณ lambda เป็นสูตรในการหาความเร็วคลื่นทุกชนิดนั้น lambda ก็เท่ากับ v ส่วน f ใช่ไหมครับ ดังนั้น lambda ฝั่งขวามือพูดละใส่เลยนะครับ lambda ก็เปลี่ยนเป็น v ส่วน f นะครับฝั่งซ้ายมือก็แทนไปนะครับ path diff นะครับครูก็เอาเส้นตรง2เส้นนั่นก็คือ5ลบ4จริงๆเขียน1เลยก็ได้นะครับเนาะ ทีนี้ปัญหาต่อไปก็คือเราไม่รู้ว่าลำดับการแทรกสอด n นี่เป็นเท่าไหร่ ไม่รู้ก็ค้างไว้ก่อนนะครับเรายังวิเคราะห์ไม่ได้ ลบ1ส่วน2นะครับเนาะโอเคนะครับ เราทำคำตอบสมการในฟอร์มของคำตอบก็คือตัว f ซะก่อนแล้วค่อยวิเคราะห์สมการแล้วกัน ฝั่งซ้ายนะครับ5ลบ1 5ลบ4เป็น1นะครับ ถอด f ก็เป็น1นะครับ เอา f ไปคูณฝั่งซ้ายก็จะเป็น f นะครับ f เท่ากับ n ลบเศษ1ส่วน2 v นะครับ แทน v เลยนะครับ v คือ 340เอาละทีนี้ต้องวิเคราะห์แล้วนะครับ ข้อสอบข้อนี้เขาต้องการ f minimum นะครับ ความถี่ต่ำสุดนะครับ ความถี่ต่ำสุดเนาะ นั่นหมายความว่าอะไรครับนักเรียน ตัวแปรอะไรก็ตามที่เราไม่รู้นะครับศูนย์หายไปนะครับ แล้วเราต้องวิเคราะห์จากประโยคที่บอกว่าต่ำสุดเนี่ย คือตัว n เนี่ยเนาะ เมื่อเราต้องการความถี่ต่ำสุด แล้วเขาไม่ได้บอกว่าอยู่ลำดับการแทรกสอดที่เท่าไหร่ ก็หมายความว่าเราก็จะต้องแทน n ตรงนี้ให้มันมินิมัมหรือว่าน้อยสุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ใช่ไหมครับ ซึ่งแน่นอนลำดับการแทรกสอดน้อยสุดก็คือลำดับที่1จากตรงเนี้ยจริงๆแล้วมันคือแนว n1 นั่นเองนะครับเนาะ n น้อยสุดคือ 1 มากสุดคือ infinity ใช่ไหมครับ ดังนั้นครูก็แทน n ตรงนี้เป็น1ลบ1ส่วน2คูณกับ 340งั้นคำตอบข้อนี้ก็คือเศษ1ส่วน2คูณด้วย 340 หรือ 340 หาร 2 ก็ตอบ 170 เฮิรตซ์นั่นเองนะครับเดี๋ยวเผื่อบางคนจดไม่ทันแคปเลยนะครับ 5 4 3